สวัสดีครับสวัสดีเพื่อนครับผมเจอกับหนุ่มหน้ามนคนบ้านนาคนเดิมครับ วันนี้นะครับเรามาเจอกันในช่วงเวลาบ่ายๆนะครับ พอดีผมมาเจออีกหนึ่งคันสวยๆ4ประตูออโต้ยกสูง Prerunner นะครับ ปี 2017 ครับ นี่มีคันเดียวในโชว์รูม ในโกดังของเรา แล้วผมบอกเลยราคา 499,000 บาท ต่างจากตัวปี 18 ในลักษณะเดียวกันนะครับ เลขไมล์150,000เหมือนกันเนี่ย ต่างกัน 60,000 นะเพื่อนๆนะ ต่างกัน 60,000 นะคันนั้นถ้าเป็นตัวปี 2018 นะครับ จะขายราคา 559,000 บาท อันนี้เหลือ 499 เพื่อนๆ 6กต 4940 แคปหน้าส่งมานะ ใครดูแล้วผมบอกเลย ส่วนมากคนจะได้รถไปใช้ก็คือแคปหน้าจอในวิดีโอชุดนี้แล้วส่งไลน์มาว่าจองไปแล้วหรือยังครับนี่อันนี้คือความจริงนะครับเพราะรถที่นี่เราจะขายค่อนข้างเร็วมากนะครับ และคันนี้ ผมเพิ่งมาเห็นช่วงบ่ายเนี่ย น่าจะแอบเข้ามาครับผม <laughs> น่าจะแอบเข้ามาเพื่อนๆอย่าพลาดนะ สวยมากคันนี้หน้าเดิมหลังเดิมดูให้แล้วนะครับ แล้วก็มาพร้อมกับยาง AT นะครับผม 265 55 R17 นะ ปี 2022 ยางปีเดียว ใช้ยาวๆคุ้มๆ คันนี้บอกได้เลยว่าอย่าพลาด ผมเห็นนิดนึงในส่วนของนี่ น่าจะเกิดการเนี่ยเบียดกันในโกดังนี่แหละครับ อันนี้มีเคลมให้แน่นอนนะครับ ไม่ต้องตกใจนะเพื่อนนะ Carry Boy นะครับ ยางเนี่ย ขอบยางยังแบบใหม่กริบอยู่เลยนะครับ เนี่ย liner สวยๆ แบบนี้เลยเพื่อน สวยๆ แบบนี้ ผมบอกเลยนะ ราคา 499,000 บาท คุ้มๆ แบบนี้ นานๆ ก็เป็นนานแล้ว ผมมาอยู่ 6 เดือนเพิ่งเห็นคันแรก ปี 17 เป็นตัว E เพื่อนๆ Prerunner นะครับ ดอกยางเต็มๆ แบบนี้เพื่อนๆ ดอกยางเหลือๆ เลยอ่ะ ขอบ 17 แม็กแท้โรงงาน มาดูเลขไมล์กันจริงๆ ภายในนะครับ ปี 17 จะเป็นสีน้ำตาลอมเขียวมาขี้ม้าแบบนี้นะ นี่ นะครับ ในส่วนของแผงควบคุม ตัวฝั่งแผงประตู กุญแจได้มา 2 ดอกแบบนี้เลยเพื่อน อันนี้ผมสตาร์ทรถไว้อยู่นะ แอร์เย็นมาก รับรองว่าแอร์เย็นเพลงเพราะทุกคันแหม ฟังก์ชันก็อย่างที่แจ้งนะครับ ในส่วนของรุ่น E นะครับ จะควบคุมตัวพวงมาลัยนะครับ แล้วก็มีโหมดของบลูทูธด้วยนะ นี่แหละครับคือรถสวยอีกหนึ่งคันที่แนะนำเลยเพื่อนโอ้แอร์เย็นมาก แกเนี่ยคันเกียร์เป็นเกียร์สปอร์ตแบบนี้สวยๆแบบนี้เพื่อน
โดยขนม
นี่ มีตัวส่วนของฟังก์ชันในการเล่นตัวเกียร์สปอร์ตก็คือดึงเข้าหาตัวแล้วก็บวกลบได้เลยนะครับนี่คือ อีกหนึ่งจุดเด่นของเกียร์รุ่นนี้นะครับใช้สำหรับขึ้นเขาลงเขาไม่ต้องกลัวว่า
กับอะไร
เกียร์จะพังง่ายนะครับนี่นะเบาะผ้านะครับเป็นเบาะผ้าใยสังเคราะห์ เขียวขี้ม้าสวยมากกันเพื่อนดู
ทุกวัน
การใช้งานนี่แทบไม่มีขาดไม่มีเลยเลยเนี่ย มาดูเลขไมล์กัน
แอนซีคุกกี้ช็อกโกแลต
เลขไมล์อยู่ที่
คำแรกก็หลงรัก
155377 ครับ 155,377 กิโลเมตรที่ใช้ไป ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีมากนะครับปี 2017 นะเพื่อนๆนะ รถ 6-7 ปีเนี่ยไมล์แค่นี้ผมว่าโอเคมากนะรถ ผมปี 17 เหมือนกันวิ่งไป 200,000 กว่าแล้วเพื่อน
ไปรษณีย์ไทย
<laughs> มาดูด้านหลัง
สู่ทุกความสำเร็จ
นี่
โอเวอร์คิง
เบาะเขียวขี้ม้าถ้าผม ดูสีไม่ผิดนะเพื่อนนะเนี่ยเห็นไหม
สบู่เบนเน็ต
สวย
บุ๋มการันตี
สำคัญคือมันมีคันเดียวครับตอนนี้ แล้วราคาดีมาก499ผมเพิ่งได้ราคามาเมื่อสักครู่นี้เอง เพิ่งได้ราคามาเมื่อสักครู่นี้เองใครทันก็ทันนะ มาดูห้องเครื่อง มาดูห้องเครื่อง โอ้โห เอ๊ะ น็อตไม่ขยับ คานสีเดิมเดิมโรงงาน นี่แหละครับคือรถเกรด AB เกรดเดิม ฟังเสียงเครื่อง แน่นมาก เสียงเครื่องแน่นๆแบบนี้ มีที่ไหนอีกแล้วล่ะครับ การเข้า เช็คระยะตามระยะที่โตโยต้ากำหนดนั่นคือข้อดีทำให้รถเหล่านี้มีสภาพพร้อมใช้งานแบบนี้เพื่อนๆครับใครสนใจรีบโทรมา 0830105050 499,000 บาทไปแล้วสวัสดีครับ